คนไข้ปลอดภัยดีแล้วนะ แต่เดี๋ยวต้องรอผล ซี ที แล้วก็เอ็กซเรย์อีกที
ขอบคุณนะ
เขาไม่น่ากลับเข้ามาอยู่ในชีวิตคนอีกเลยอะ
คุณอย่าพูดแบบนั้นสิ
จริงๆนะวัน ถ้าวันนี้ไม่มีเขาอะเด็กก็คงไม่ต้องทำร้ายตัวเองอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ต่อให้ไม่มีคุณ เอกก็ทำอยู่ดี ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่คุณ มันอยู่ที่เขาไม่ได้รักเอกต่างหาก แล้วเอกก็ยอมรับความจริงไม่ได้ ถ้าเอกยอมรับความจริงได้อะ เรื่องนี้มันก็คงไม่เกิดขึ้น อย่าโทษตัวเองเลยคุณ มองในทางที่ดี สิ่งที่เกิดขึ้น มันอาจจะเป็นบททดสอบก็ได้ ว่าเราจะจับมือกันแน่นพอ ที่จะผ่านทุกเรื่องไปได้หรือเปล่า
แต่บททดสอบครั้งเนี้ยมันหนักเกินไปอะ
อย่าพูดเหมือนจะถอดใจสิคุณเพลง เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะ แล้วมันจะไม่มีอะไรหนักไปกว่านี้แล้ว เชื่อเขา
ให้แลกอะไรก็พร้อมเพื่อให้มีเธอ เขียนเพลงนี้ ฉันเขียนขึ้นมาพูดแทนใจ ว่าทุกที่ในใจฉัน นั้นมีเพียงเธอ